สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงกันนะครับ นี่ครับตำไหลบัวครับ แล้วก็มีผักกินตามกับตำไหลบัวด้วยนะครับ แล้วก็มีไก่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เรามากินกันเลยครับ นี่ครับไหลบัว อร่อยครับ กินกับข้าวครับ กินกับข้าวหอมเลย ครับ อร่อยครับ อืม ไหลบัวอร่อย อืม อืม อร่อย อืม กินผักครับ นี่นะครับตำไหลบัวครับ กรอบมากเลยครับ กินกับข้าวอร่อยมากเลยนะครับ อืม อืม อร่อย ไก่อร่อยมากเลยนะครับ กรอบมากเลยครับนี่ สุดยอดครับ อร่อยมากเลยครับ ปลาหมึกตัวเบลอเลยคุณผู้ชม กินกันเลยครับ ปลาหมึกนุ่มมากเลยนะครับ หาปลาหมึกก่อนครับ ปลาหมึกปลาหมึก กินไหลบัวก็ได้ครับ กินไหลบัวเอานะครับปลาหมึกหมดแล้วครับ ผู้เผ็ดคนดูเผ็ด ไก่กรอบมากเลยนะ ไหลบัวพวกนี้ไปซื้อกันได้นะครับที่ร้านพวกส้มตำนะครับ ไปซื้อกันได้นะครับอร่อยครับกรอบครับ นี่นะครับกุ้งตัวใหญ่ๆเราจะมากินกันนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ ไก่ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มครับอร่อยมากเลยครับไก่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย